โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JoExsalader อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมี skin ใหม่มาแนะนำให้กับทุกคนนะครับผมเป็นตัวที่ทุกคนต้องการแน่นอนนะครับผมตัวนี้นั่นก็คือ Murad นะครับผม Murad เนี่ยเป็น skin ที่มาใหม่นะครับผมณตอนนี้นะครับผมณตอนนี้นะครับเป็นเซิร์ฟเบต้านะครับผมเป็น skin โคตรสวยเลยเฮ้ยเอ้ยผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมจะแยกเป็นอ่ามี Murad นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะทำออกมานะครับผมจะปล่อยคลิปวันพรุ่งนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ มาดู Murad กันครับผมแค่เปิดตัวก็โหดแล้วนะครับ เป็นไง แค่เปิดตัวนะแค่เปิดตัวเท่านั้นนะครับ เฟี้ยวไหมไม่ไงนั่งเป่าปีบนกระบี่โถต้องซื้อแล้วจังหวะเนี้ย ผมบอกเลยทุกคนต้องซื้อแล้วมาไทยผมซื้อแน่นอนนะครับเพราะว่า Murad เนี่ยเป็นตัวที่รังแก อ่าฮีโร่ที่อ่อนแอได้เก่งที่สุดนะครับเก่งที่สุดในเซิร์ฟแล้วเก่งที่สุดใน Rov แล้ว Murad เนี่ย คือเป็นตัวที่ละลายเลือดได้ไวมากๆนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม skill แต่ละ skill มันเป็นยังไงนะครับอ่ะดูตีก่อนนะครับเห็นปะ อ่าปล่อย skill หนึ่งไปมันจะมีดาบนะครับผมตรงอ่าเหมือนร่างเงาของเรานะครับเห็นปะปึ๊บปึ๊บอ่ามันจะมีดาบนะครับผมอ่าเป็นไงรถเกาะเป็นไงโถมีดาบ ว้าว ulti โคตรสวยนะครับ ulti สวยมากๆนะ ดูดิดาบโคตรเยอะ ดูดิผมบอกแล้วว่ามันรังแกตัวที่อ่อน ได้โหดมากๆนะครับ มันรังแกเพื่อ ตัวเลเวลน้อยได้เก่งมากๆอ่ะสำหรับ Murad นะครับผมก็ชอบนะผมเป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้เล่นละช่วงนี้ <laughs> อ่ะดูครับดูไปเรื่อยๆครับผมเห็นปะ เนี่ยโถแค่มี skin นี้ก็โหดแล้วครับผมรับรองขึ้นคอนทุกคนนะครับ <laughs> มันเกี่ยวกับ skin หรือเปล่าวะเนี่ย ดูดิ ดูดิโถ ulti ไม่ต้อง เก่งเกิน โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมคลิปที่เอาฮีโร่มารีวิวให้ดูแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับส่วนพรุ่งนี้มีคลิปหนึ่งนะครับผม ก็ เวลาวิ่งเนี่ยของ Murad นะครับผมลืมบอกเวลาวิ่งนะครับมันจะขี่กระบี่นะครับมันจะขี่กระบี่เนาะ โอ้ เท่จัด ผมโคตรชอบเลย มาขออีกหนึ่งตัวนะครับขอโชว์หน่อยโชว์กับบอทนี่แหละเก่งกับบอทนะครับผม อยากโชว์อยากโชว์ โอเคเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะครับผมก็คลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไร น่าดูสักเท่าไหร่นะครับแค่มาโชว์ skin ให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไทยในเร็วๆนี้นะครับทุกคนก็เก็บตังค์รอได้เลยนะครับ อาจจะเข้าแล้วแหละผมดูแล้วว่าอาจจะเข้าแล้วแหละเพราะว่าเซิร์ฟไทยอัปเดตไวมากๆนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ หลบฟึบเป็นไง เป็นไงโอ้ ไปละ